สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนนะคะ วันนี้พากันออกมาหากับข้าวอีกแล้วค่ะ ออกมากู้ลอบนะ ถ้าว่าเห็นหมายเป็นป่าบัวหลวงแบบนี้นะ ก็คือมากู้ลอบค่ะ ยังอยู่ที่เดิมเลย จากครั้งก่อนตรงนี้กี่ลูกพี่ 4-5 ลูก ยังอยู่ที่เดิมหมดเลยค่ะ
นี่เหลือ3
ลุ้นพร้อมๆกันค่ะวันนี้ ไม่มีเลยเหรอ
ตัวไม่รู้จะเอาไปไหนอ่ะ
อันนั้นหนูเห็นเหมือนน้ำกระเพื่อมเลยพี่ ก็ดี เอาไหมไปทำเหยื่อ
ของมันจะเอาเปล่า
ของแม็กเนาะ ลูกเล็กๆนะเป็นรอบของแม็กค่ะ นู่นนู่นพุ่งเป้าไปที่ลูกใหญ่เลยนะ
โอ้ยหอยเชอรี่
อย่างเยอะ
โอ้หอยเชอรี่มหาศาลเลย
เนาะ ที่นี่หอยเชอรี่เยอะมากค่ะพี่ๆเสียดายนะพวกเราไม่กินค่ะไม่ค่อยกินกัน มาลุ้นพร้อมๆกันนะ มีดิ้นสนั่นหวั่นไหวบ้างเปล่า อู้
อุ้ย
อะไร อะไร
ไป
ใหญ่เหรอ แต่หนูก็เห็นแวบหนึ่งเมื่อกี้
ยังไม่ให้ดู
<laughs> มีการไม่ให้ดูด้วยนะคะ อะไรไม่รู้หนูไม่ทันเห็นแต่หนูรู้ว่าน้ำดิ้นใหญ่อะ ปลานิล นิลอีกแล้ว เฮ้ยทำไมช่วงนี้นิลเข้าบ่อยจังอะ
เข้ามั่ง
ไม่รู้เข้าหรือออกนะ เมื่อวานเราดักขวาง
เข้าอู้สองตัว
ร่องน้ำไว้อู้ อู้ สลิดก็มี
ซึ่ง
ปลานิลธรรมชาติแท้ๆเลยค่ะพี่ๆ จากอ่างนะ อ่างนี้ก็เป็นอ่างสะค้อค่ะสะค้อของตำบลตะกาง อำเภอเมืองจังหวัดตราดค่ะ โอ้ โอ้ โห ว้า ตัวเป็นโลอีกแล้วโลกว่า ใหญ่กว่าวันนั้นอีกพี่มิตร
โอ้ตัวนี้2 โล 3 โลได้
อุ้ย ไม่ถึง เกินพี่ก็พูดเกิน3 โล
2 โลได้อยู่เนี่ย
โอ้โห
ตัวเนี่ย
ไอ้ยะมันมาจากไหนเนี่ย อุ้ยแล้วมันเข้ามาได้ยังไงอะ อุ้ยเสียงดังหน่อยนะคะพี่ๆแต่มันมี2 โลจริงๆค่ะ ดู นิลธรรมชาตินะเนี่ยโอ้โห นี่ค่ะทางเข้า เป็นพวกช่องทางเข้านะ อุ้ยแล้วมันเข้าได้ไงวะเนี่ย โอ้ยหมานสุดๆเลยว่ะวันนี้ เดี๋ยวไปแบ่งคนละตัวกับพี่ชายเนาะเพราะว่าเป็นรอบพี่ชายค่ะ แต่ก็อย่างว่านะรอบครอบครัวค่ะ ใครอยากมาหากับข้าวก็มาหาได้ค่ะ แต่ได้เยอะเราก็ไปแบ่งกัน นี่หนูลากยาวเลยนะคลิปเนี่ยหนูยังไม่ตัดเลย สุดยอดอย่างแรงเลยพี่มิตรวันนี้ ย่าเลือดเจือ อะไรอย่าเตอปะเนี่ยนี่ ข้าวได้ผือว่างงกันเหล่านี้
ปลามันจะเข้าไงฝนมันตกมาแต่ก่อนมันก็จะเข้าไปใน
มันเข้ามาจากอ่างอะเนาะ
เข้าจากอ่าง
มันจะเข้าไป เนี่ยค่ะ มันจะเข้าไปข้างในป่าหญ้านู้นอะ ออกจากอ่างมา ย่าแต่ว่ามันเติบจริงๆนี่ วิอย่างนี้ต้องมีไปช่างโอ้โห วิ พี่มิตรบอก2-3 โล ไอ้2น่ะได้แต่3ไม่ถึงค่ะแต่ถ้า2 ตัว3 โลน่ะถึงนะคะพี่ๆเฮ้ยย่า โอ้ยดีใจดีใจค่ะพี่ๆอุ้ย แกงส้มพี่มิตรเอ้ยแกงส้ม ห้ามไม่ว่ามันกินูแต่จริงแกงว่ามันกินูร้อยแล้วพี่มิตร ไม่รู้จักอีก ที่นี่ไม่มีนะคะหัวมันขี้หนู มีเฉพาะแถวทางใต้ค่ะ สลิดก็ใหญ่นะพี่นะไหนไหนโอ้โหใส่มือใส่มือ ดูค่ะดูความใหญ่ของสลิด โอ้ยหมานหมานค่ะหมานวันนี้
นี่จะขังน้ำสักหน่อย
อุ้ย มันใหญ่มาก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 ด้วย
แต่กินเบ็ดนี่ดึงกันทั้งงาน
วัดกันมันเนาะ
กระตก
เยอะกันแบบ มันอะ โอ้โห วันนี้หอยเชอรี่เราไม่เอาออกนะคะ เราก็ใส่คืนไว้ในรอบนะเผื่อว่าคนอื่นๆพวกพี่ชายเขามาเขาจะเอานะคะ เรายังไม่เอาออก แต่ถ้าว่าใครไม่เอาไปกินก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้ก็เอารอบไป ไว้ที่เดิม เนี่ยค่ะมันเป็นร่องน้ำ ตรงนู้นเป็นอ่างค่ะเป็นมืออ่างเข้ามานะ แล้วก็เนี่ยเข้าไปข้างในก็เป็นพวกป่าหญ้าแต่มีน้ำหมดเลยนะคะในหญ้าเนี่ย สงสัยปลาจะเข้ามาข้างในนี่แหละค่ะ กั้นดีๆเด้อ มาคราวหน้าจะได้กินอีก ตอนนี้มุ่งหน้าไปดูลูกนู้นค่ะ ตอนนี้ลูกไหนๆได้ไม่ได้ไม่สนใจเท่าไหร่แล้วนะคะเพราะถือว่าได้กับข้าวแล้ว แต่ยังไงก็ต้องยกทุกลูกค่ะเผื่อมันมีเผื่อมันติด มีไหม เงียบเหรอ เงียบค่ะ แล้วไปอยู่ฝั่งนู้นอีก3ลูกใช่ไหม
ฝั่งนู้นสามลูก
เดี๋ยวมีฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะไปดูกันค่ะมีอีก3ลูก มาฝั่งนี้แล้วค่ะ ฝั่งที่เราเคยเอาอวนมาวางนะ วางปลาขาวค่ะ มีรอบอีก3ลูกค่ะฝั่งนี้ อ้าว ดักไว้ใกล้ๆเลยเหรอ
มีแต่มั่งก็ไม่รู้อ่ะ
หอยเชอรี่มั้ง ปอกแปกจังเลย มีแต่กระดีนิดนึง ตัวสองตัวแล้วก็ปลาตะกับตัวเดียวที่หนูเห็น แล้วอีกลูกอยู่ไหน นู่นเหรอ
นู่น
อ๋อเลื่อนไปนู่นแล้วเหรอ
อันนี้ของเราไงที่ย้ายมาจากนู่น
เงียบ หอยโอ้โห ที่รู้ๆคือหอยเชอรี่ทั้งนั้นเลย ตัวเดียวก็ไม่มี
ไม่รู้จะไปตรงไหนเลย
<laughs> สงสัยหมันปลานิลสองตัวนั้น รอบอื่นเลยไม่ทำงานมั้งพี่ ยังมีอีกลูกหนึ่งเนาะ
มีตรงนู้นอีกลูกนึง อีกลูกอีกสองลูกวะ
ลูกเดียวไม่ใช่เหรอลูกใหญ่อ่ะ ลูกสุดท้ายเป็นไงมั่ง มีแต่กระดี โอเค งั้นก็ได้เท่าที่เห็นค่ะพี่ๆอ๋อมีอีกลูกเหรอ อ้าว ยังมีอีกลูกค่ะ นู่นนะ เห็นหลังคารอบดำๆอยู่ ถ้าพี่มิตรไม่บอกหนูก็ไม่รู้ว่ายังมีอีก ได้ยินเสียงปลาฮุบใหญ่ๆมากเลยค่ะทุกคน ตูมตุ้มตุ้มบุบบุบบุบบับบับนะ หนักค่ะพี่มิตรตัวโยนเลยนะ ไม่มีเลยเหรอ ไม่ใช่ว่ามันไม่มีเลยนะคะมันมีพวกลูกปลากระดีแล้ววันนี้เราไม่ได้เอาไปทำเหยื่อ ก็เลยเอาไว้เหมือนเดิมค่ะ เผื่อว่าช่างณเดชน์หรือว่าพี่ชายหรือว่าแม็กมากู้เอาทีหลังนะเพราะว่าพี่ชายก็ปักเบ็ดธงเหมือนกันค่ะ ช่างณเดชน์บ้างนะจะให้แม็กมากู้เอาลูกปลากระดีไปปักเบ็ดนะคะ เราก็เลยไม่เอาขึ้นมานะเอาไว้ที่เดิมเขาจะเป็นค่ะเขาจะไม่ตายแต่ถ้าเราเอากลับบ้านไปเนี่ยไปขังน้ำที่บ้านเขาก็จะตายค่ะ ค่ะเดี๋ยวกลับไปสรุปปลาที่บ้านกันนะคะ ว่าปลานิลสองตัวนั้นได้สักกี่กิโลค่ะ มาค่ะ ถึงบ้านกันแล้ว พี่มิตรเอามาชั่งดูทั้งสองตัวสิ เท่าไหร่ได้ แล้วเดี๋ยวค่อยแยกชั่งทีละตัว มันตื่นเต้นอ่ะ มันอยากรู้อ่ะ นั่น3 โลกว่าค่ะทุกคน3 กิโล 3 ขีดค่ะ โอ้โห แล้วตัวโตนี่มันเท่าไหร่ไปอ่ะ ไหนลองแยกมาชั่งดูสิคะพี่ หนูอยากรู้ตัวโตน่ะ2 โลอ่ะหนูว่าได้
2 โลถึงอยู่แล้ว
หนูว่าได้นะ2 โล แทนแทนแทนนั้น ว่าแล้วอุ้ย เป๊ะเลยค่ะ เกือบขีด2 กิโลเกือบ1 ขีดค่ะ นิดๆนะ2 กิโลแก่ๆค่ะ นี่ นิลธรรมชาติเลยนะคะ อ่างหลังบ้านเราเลย โอ้โห ตัวนั้นก็ประมาณโล 2นะ เมื่อกี้มันรวมกัน3 โล 2 3 โล 3ไหนลองดูสิพี่ เดี๋ยวตัวโตนี้เราจะเอาไปให้พี่ชายค่ะ เพราะว่าเป็นรอบของพี่ชายนะ เราสองคนกินตัวเล็กค่ะ โล 2ค่ะ ตัวนี้ อ่ะเอามารวมกัน โอ้โห มันใหญ่มากค่ะพี่ๆ สุดๆนะคลิปนี้นะ สองตัวก็เหลือเฟือก็เหลือกินค่ะ นี่ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ FC ทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมเราสองคนนะ ส่วนใครที่เข้ามาดูใหม่หากชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ ก็ขอฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ทั้งทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook พรานมิตรสองเด้งของเราค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยไหม บ๊ายบายไหม บ๊ายบาย อุ๊ย เห็นทุเรียนด้วย <laughs> ได้แต่มองนะคะทุเรียน <laughs> แต่กินไม่ได้ค่ะ ของแม็กเขา
ยังไม่